ตามข้อตกลงในการ ปริวรรตภาษาล้านนานะครับ ในปีสองแปดนั้นเพิ่งกำหนดไว้อยู่ สามแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่ง ก็คือการที่ ยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบ อ่าให้เป็นอักษรล้านนานะแล้วก็ประกอบคำขึ้นมากับ เอามาทุกตัวเลยนะครับอ่าบ่เว้นเลยนะครับเป็นสัญลักษณ์เป็น เครื่องหมายอย่างต่างๆเอามาหมดเลยนะครับอ่าก็ แบบนี้ก็ใช้ใน การแปลลักษณ์ศิลาจารึกหรือเอกสารที่อยู่ในใบลานนะครับมาโบราณที่สำคัญสำคัญนะครับเพื่อจะเอามาทุกตัวอักษรนะครับ ก็เฮาก็บอกคงบ่ได้ไปเกี่ยวข้องในส่วนนั้นนะครับ เฮาจะมาเขียนในแบบที่สองและที่สามนะครับ แบบที่สองนั่นคือการยืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบ ก็เป็นอักษรล้านนานะครับประกอบคำขึ้นมาก็คล้ายๆกับแบบที่หนึ่งนะครับแต่บ่ถึงขั้นแบบที่หนึ่งนะครับ ก็ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับมาก็ผสมผสานกันไปนะครับบางครั้งสระมันบ่ตรงบ่ตัดกันก็ต้องมีการบูรณะคำศัพท์ไปตัวนะครับอ่า ก็ เขียนบ่ยากครับมันจะยากตอนอ่านนะครับเพราะว่า จะไปงงว่า ไปอ่านแบบหลักภาษาไทยมันก็จะปิดบิดเบี้ยวไปนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องใจหลักการภาษาล้านนาอ่านนะครับในแบบที่สองนะครับ แบบที่สามนั้นนะครับหลักการก็คือว่าเอาหูฟังนะครับ เสียงภาษาล้านนาเปิ้นออกมาอย่างไรนั่นก็เอาภาษาไทยสะกดไปเขียนไปอย่างนั้นนะครับอ่า แต่ก็ยังว่านะครับมันก็ยังมี ข้อจำกัดพอสมควรนะครับเพราะว่า ในภาษาระบบการผันเสียงในภาษาล้านนากับภาษาไทยนั้นมัน มันบ่เหมือนกันคนละระบบนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเสียงมันไปบ่ตรงบ่ตัดกันที่เสียงโทและเสียงโทพิเศษนะครับอ่า เพราะนั้นก็ก็จะ เขียนกันมาได้กันนะครับเพราะว่ามันมันตรงนั้นนะครับ ถ้าแบบมีการดัดแปลงอย่างเงี้ยก็จะ เปิบ ก็เรียกว่าขี้ตู่เอาให้มันเป็นอย่างนี้มันก็คงมันก็ไปใหญ่นะครับ เพราะนั้นในแบบฉบับของผมนั่นผมก็จะ ในแบบที่สามนั่นผมจะเขียนไปตามภาษาไทยเลยนะครับ ยกเว้น เสียงโทพิเศษเท่านั้นนะที่ผมจะดัดแปลงนะครับมันอย่างเช่นเนี่ยนายกินเนี่ยกินนะครับมาเห็นไหมครับ อาทีนี้เรามาเริ่มเลยนะครับเอาแบบที่สองก่อนนะครับ สิบดีบ่เต้าลูกนะครับสิบนะครับ ตัวสะนะครับยืมตัวสอเสือเนี่ยมาเป็นตัวสะนี่นะครับไม้กินะครับสระอีนะครับตัวบะนะครับสะกดด้วยตัวบะนะครับเห็นไหมครับ สิบนะครับมาตัวอีก็ได้ละง่ายนะครับตัวดะนะครับมาก็ยืมตัวดอเด็กนี่มาเป็นนะครับมา ไม้กี่นะครับสระอีนะครับมา ไม้กี่อ่าก็ได้ละนะไหมสิบดีนะครับ บอ บ่อนี่ก็ตบบะนะครับเห็นไหมฮะ อ่าบ่อเอาก้าไม้เอกมาก็พอแล้วนะครับไอ้ ไม้กังมนนี่ก็เบามาแล้วนะครับอ่าอย่างนี้มันก็บ่อแล้วนะครับเห็นไหมฮะ แต่ถ้าสมมติว่า เป็นแบบที่หนึ่งเปิ้นเอามาตัวนะครับไม้กังมนนี่นะครับมาบ่อนี่นะครับมาก็ ก็สุดแล้วแต่นะครับอันนี้เราเราเราโอ้ถึงแบบหนึ่งแล้วนะครับอ่าเต้านะครับเต้า ไม้เก่านะครับ ตัวตะอ่านี่ตัวตะนะครับยืมตัวท้อทหารนะครับมาปรับเทียบมาเป็นตัวตะนี่นะครับเห็นไหมครับ ตัวตะนะครับอ่าไม้เก๋านะครับไม้เก๋าก็อ่าสลาวเนี่ยนะครับ ในภาษาล้านนาไม้เก๋าก็จะมี ไม้ซัดกำกับตัวนะครับเพราะม่านมันจะเป็นไม้โกบาลีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ โปรดเข้าใจไว้ด้วยนะเวลาเรา อ่าแบบหนึ่งนี่เพื่อจะเอามานะครับมาโดยนะครับอ่าแต่แบบสองนี่เรา เบาเราไม่ซัดนี่มามาแล้วนะครับเอาแค่ เอาไม้เอกนี่นะครับมาแตนไม้ยอเนี่ยครับอ่าเต้าใหญ่หรอบอเต้านะครับบอเต้าลูกอันนี้ลูกนะครับมา ตัวละนะครับอืม ตัวละนะครับ ยืมตัวลอลิงเนี่ยครับมาเป็นตัวละนะครับอ่า ไม้กูกับสระอูอูเนี่ยนะครับอ่าเห็นไหมฮะ อันบนนี่เป็นไม้กักนะครับแตนตัวกะนะครับอ่าเห็นไหม ลูกนะครับลูกเห็นไหมครับได้เลยเห็นไหมฮะ อันแบบที่สองนะครับอันนี้แบบที่สองนะครับ อ่านว่าสิบดีบ่เต้าลูกเห็นไหมอ่านอ่านเต้าอ่านนะครับ ทีนี้เขามาเขียนเป็นแบบที่สามแล้วครับ อ่า เขียนเป็นแบบที่สามแล้วครับ แบบที่สามนี่ก็คือการ เอาหูฟังนะครับหูฟังภาษาล้านนาทางบนบนนะครับเพื่อนจะว่าอย่างใดนะครับ ก็เอาภาษาไทยนะครับอ่าสะกดเขียนไปตามนั้นนะครับ เห็นไหมฮะอันมันคนละหลักการกันนะครับแบบที่สองนี่คือหลักการนี่คือยืมเอาอักษรไทยมาปรับเทียบนะครับมามาเพื่อเป็นอักษรล้านนา เห็นไหมแล้วก็ประกอบคำกันไปกับแบบภาษาไทยนะครับมาผสมผสานกันไปด้วยก็ขึ้นก็เห็นได้ออกมาอย่างนี้นะครับก็อ่านว่าสิบดีบ่เต้าลูกนะครับอ่าทีนี้ มันมาเป็นแบบที่สามนี่เขาเอาหูฟังทำพอแบบที่สองแล้วสิบนะครับสิบ ภาษาไทยไปเขียนไว้เลย สิบนะครับอ่า อ่าอันนี้ภาษาไทยเพิ่นอ่านไว้ได้ครับ เพิ่นอ่านว่าสิบนะครับเสียงเอกนะครับอ่าแม่มันสิบอ่ะ จะให้มันสิบจะได้ยังไงล่ะครับสิบ ก็ใส่ไม่จัตวาวะนะครับอ่าเหี้ยสิบนะครับเห็นไหมครับสิบแล้วนะครับเพิ่งอ่านออกเสียงจัตวานะครับ สิบนะครับ สิบดี สิบดีนะครับดี ดีนี่มันมีความหมายเออบ่บ่ อ่าบ่บ่มีปัญหานะครับบ่มีปัญหาเพราะว่ามันเป็นเสียง อ่าเสียงสามัญนะครับในภาษาล้านนาเปิ้นตัวดะเป็นอักษรกลางนะครับอ่าตัวนี้ในตัวตัวดะนะครับอันนี้ตัวดอเด็กนะครับดอเด็กก็เป็นอักษรกลางใน ภาษาไทยเหมือนกันนะโดนไม่กี่สระอีเข้าไปก็ดีเหมือนกันนะครับอ่าสิบดีอ่าสิบดีบอ บอบอไทยนะครับบอไทยอ่าอ่าอันนี้ก็บอไทยนะเห็นไหมบอสิบดีบอเต้านะครับอ่าทีนี้เราต้องเอา เอา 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 ต่อเต่าเขียนนะครับมันเต้านะครับได้ยินเสียงเต้านะครับอ่าเขาบดูแบบสองเลยแล้วอันนี้อ่านเปิดอ่านว่าเต้านะครับอ่า แต่บนนี่ก็อ่านว่าเต้านะครับอ่าทีนี้ เต้าภาษาไทยมันต้องเอาภาษาเอาตัวต่อเต้าเขียนอย่างเดียวแหละครับอ่าเต้านะครับเต้าอ่า ใส่ไม่เอกไปแล้วครับอ่าเต่าเห็นไหมอ่าใส่ไม่โท เต้าเห็นไหมเต้ากันเห็นไหมอ่าเต้านะครับอ่า เต้านะครับอ่า แล้วบัดเต้านั่นเนี่ยได้แล้วครับอ่าอันนี้มันมาเขียนเป็นเต้าไปแล้วอ่ะบัดเต้าเนี่ยได้แล้วครับอ่าเอาล่ะมีปัญหาอะไรไหม อ่า เต้านะครับ เต่าอันนี้เต่านะครับอ่าอันนี้เต้านะครับอ่าแล้วบัดเต้าเรามีปัญหาอะไรไหมบัดเต้า บัดเต้าเนี่ยได้ครับตามแบบฉบับผมก็บัดเต้าเต้าเสียงโทพิเศษแล้วครับ อ่าเต้าเสียงโทพิเศษก็เอาจุดประดับไว้ยี่นะครับอ่า อ่าเต้านะเต้านะเต้าเนี่ยได้เต้าใส่ไม่ตีเต้ากลางเต้า อ่าเขียนได้กูตัวนะครับถ้าเขียนแบบผมนะครับเต่านะลูกเต่านะครับอ่า อ่าลูกเต่าเห็นไหมฮะเต่าเต่าเต้า เต้าอ่าเต่าเต่าเต้าเต้า เต้าเต่าเห็นไหมเขียนแบบผมนี่ได้กู้เสียงเลยนะครับจะเขียนได้ก็เขียนได้นะครับอ่าแต่ถ้าสมมติว่าไปเขียนเอาเปิบเขาเรียกว่าเปิบ เปิบเอาอันนี้มันเอาไม่เอกใส่มันก็เป็นเต่าไปอ่ะ เออจะเขียนมาได้แล้วครับถ้าเปิบว่าเอาเอานี่เป็นบัตเต้านี่นะมันก็มาได้แล้วนะครับเพราะนั้นก็ผมก็ขอเขียนตาม ตามความจริงนะครับอ่าความจริงมันเป็นได้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับอ่าอันนี้เต้านะครับเต้า อ่าเต้านะครับอันนี้บัตเต้านะครับที่มีจุดนี้นะครับอ่าเห็นไหมอันนี้บัตเต้านะครับบัตเต้าเห็นไหมอ่า เต้าเต่าเห็นไหมครับได้กูเสียงนะครับอ่าเต้า เต้าก็ไม่โทนะครับไม่โต ลูกนะครับอ่าลูกนี่ก็มีความมีปัญหานะครับ ลูกนี่มีปัญหาคือลูกไทยกับลูกนี้นะครับอ่าสิบดีบัดเต้าลูกเห็นไหมฮะ ต่อไปแล้วครับต่อไป สิบถูก อ่าสิบถูกอ่าสิบก็ อันนี้แบบสองนะครับแบบสองเอาแบบสอง ตัวซะนะครับอ่ายืมตัวสอเสือมาเป็นตัวซะไม่กี้ตัวบะนะครับมาสิบถูกนะครับถูกตัวทะนี่ก็ยืมตัวสอถุงนะครับมาเป็นปรับเทียบนะครับ อ่าไม่กูสระอูเนี่ยครับมาถูกก็ตัวตัวกะนะครับยืมตัวกอไก่มาเป็นนะ บอนะครับบออ่าตัวบะนะครับไม่ ไม่เยาะนะครับมาไม่กลางบนนี่เหมามาแล้วครับเต้านะครับ เต้า ไม้ซัดกับบอมาแล้วนะครับไม้ซัดออกมาแล้วครับอ่าบอเต้าเมียนะครับเมีย อ่าเห็นไหมแม่เมียในภาษาลานาเปิ้นเปิ้นบ่มีไม่กี่ไม่กี่นะครับอ่าเห็นไหมเปิ้นเปิ้นเปิ้นอ่านไม่เปิ้นอ่านว่าเมียนะครับเมียอ่า เท่าเขียนไว้เราฮะมันเมยอะฮะเขียนไม่มันเมยนะครับเพราะฉะนั้น คำนี้จะต้องบูรณะคำศัพท์แล้วนะครับก็คือเติมไม่กี่เข้าไปแบบประกอบคำแบบภาษาไทยนะครับเมียภาษาไทยเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ไหลเติงหากันเหมือนกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เอาอ่าแบบที่สาม อ่าแบบที่สามนี่ก็ ก็คือหูฟังนะครับอ่าเห็นไหมมันหมดไม่ใช่แบบที่สองละเห็นไหม เอาหูฟังนะครับสิบนะครับอ่า อันนี้ภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าสิบนะมาฮะสิบเนี่ยนะครับสิบในภาษาล้านนาสิบออกเสียงจัตวานะครับ สิบอืมเสียงจัตวานี่คือสำเนียงเชียงใหม่นะครับสิบนะครับอ่า ถ้าเป็นตังพะเยาตัง ลำปางมันสิบอืมสิบ <laughs> มันขึ้นไปหน่อยนะครับเสียงนะครับอ่าอันนี้เขาอู้ถึงสำเนียงเชียงใหม่นะครับสิบนะครับสิบจัตวา สิบถูกนะครับถูก ถูกใน ภาษาไทยเพิ่นเขียนอ่าเหมือนกันอ่าเหมือนกันก็แล้วไปนะครับอ่าถูกนะครับอันนี้ก็ถูกภาษาไทยนะครับบอ อ่าอันนี้ก็บอแล้วนะครับบอภาษาไทยนะครับบอเต้านะครับมาเต้าก็คือตะกี้เราผ่านมาแล้วนะครับบอเต้านะครับมาเต้าเต้าเต้านะครับเต้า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 นะครับอันนี้เต้า เต้าเมียอ่าเมียภาษาไทยมันก็เหมือนกันใช่ไหมมีไม่ มีไม่กี่สระอีนะใช่ไหมมีมันเมียสระเอียเปิ้น ไทยเปิ้นอย่างอี้นะครับอ่า ภาษาล้านนาเปิ้นเปิ้นบ่มีไม่กี่ไม่กี่นะครับเปิ้นเปิ้นสระเอียเปิ้นมีตัวอี้นะครับอ่าเห็นไหมมันตรงกันข้ามกันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็ ก็คงท่านต้องสังเกตนะครับว่า มันจะเขียนแบบใดอย่างไรมันจะไปงงนะครับอ่าทีนี้ เราลองมาอ่านนะครับ อ่าในภาษาเก๊าเงาเปิ้นนะครับอ่า ตั้งสามแบบนี้ก็จะต้องอ่านแบบเดียวกันหมดนะครับในภาษาเก๊าเงาเปิ้นอ่านว่า สิบดีบ่เต้าลูก สิบถูกบ่เต้าเมียนะครับอ่าทีนี้มันถ้ามันมีภาษาเก๊าเงาเปิ้นหรอกครับ ใหญ่ๆมา มันมีก็ภาษา อ่าแบบ แบบสองเนี่ยนะเอาแบบสามนี่มันต้องไปพอเดียวก็ได้ อ่านแบบสองนะครับอืมแบบสองนี่ก็คือจะต้องอ่านแบบหลักการ ภาษาล้านนาทุกประการนะครับ อ่านึกเสียว่า อ่ากำที่เขียนมาเนี่ยมันเป็นภาษาไทยนะครับแต่เอามาปรับเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนาแล้วนะครับอันนี้คือตัวสะนะครับ อันนี้ไม้กี้นะครับอันนี้คือตัวบะนะครับตัวดะนะครับอ่าตัวตะนะครับตัวละนะครับอ่าเห็นไหมครับ ต้องนึกเสียว่า เป็น ภาษาล้านนานะครับหน้าตามันได้มันเป็นไทยนะครับ เพราะนั้นก็อ่านแบบภาษาล้านนานะครับอ่านว่าสิบดีบ่เต้าลูก สิบถูกบ่เต้าเมียนะครับอ่าทีนี้ก็ เรามาลองมาดูแบบที่สามนะครับ แบบที่สาม อ่าแบบที่สามนี่ก็ เอาไว้ให้คนไทยฝรั่งมาค่าหรือคนเมืองที่บ่เคยเรียนภาษาล้านนามาอ่านนะครับอืม แบบที่สองนั้นต้อง คนต้องหูภาษาล้านนานะครับอ่านนะครับถ้าบอกหูภาษาล้านนาอ่านจะบิดเบี้ยวสำเนียงไปทันทีนะครับ แบบที่สามนี่เอาไว้ให้คน อ่าที่เปิ้นบ่ได้หูเรียนภาษาล้านนามาแต่ให้อ่านแบบภาษาไทยนะครับ ให้อ่านแบบภาษาไทยทุกประการเลยนะครับ ยกเว้นกรรมที่มีจุดประกอบไม่โทก็จะ ออกเสียงโทพิเศษนะครับในที่นี้บ่มีนะครับอ่าวันนี้บ่มีนะครับ อ่ากรรมที่เป็นยอยักษ์โดดๆให้ออก เสียงยอยอยักษ์แบบล้านนาคือเสียงยอนะยอนะครับอ่ายักษ์นะครับอ่า ยากยากอ่า อย่างนั้นนะครับอ่ายินอย่างฮะแม้มีหลายกรรมนัก แต่ถ้าสมมติว่าเป็นกรรมว่าอยนี่คืออ่านออกเสียง ยอยักษ์ไทยนะฮะแบบแบบไทยอยู่ยาอย่างยากอย่างอย่างอย่างเงี้ยนะครับอ่า แล้วท่านอ่านไปปั๊บท่านจะได้สำเนียง ล้านนา แบบเชียงใหม่ไปเลยนะครับอ่าลองมาอ่านนะครับถ้าสมมติเป็นฝรั่งมาอ่านนะครับ อ่านว่าสิบนะครับอ่าไม่ใช่สิบนะครับอ่าภาษาไทยมัน เปิ้นเขียนว่าอ่าเปิ้นเขียนว่าอีเป็นสิบนะครับอ่า ทีนี้ เรามาอ่านอันนี้ก็จะต้องอ่านว่าสิบนะครับสิบนะครับมา สิบดี บ่เต้า นะครับอ่าเต้านะครับไม่ใช่ว่าเต้าอันนี้อ่านเต้าไปได้นะครับอ่านเต้านะครับอ่านตามหลักภาษาเลยนะเต้าเต้าเต้านะครับ เต้าคนไทยประกาศว่าเต้านะครับอ่าสิบดีบ่เต้าลูก สิบถูกบ่เต้าเมียนะครับอ่าอันนี้คนไทยเพิ่นก็อ่านว่าเต้านะครับอืมเต้านะครับเพียงแต่ว่าความหมายมันอาจจะผิด กันไปนะครับอาจจะเป็นเต้านมเต้า ส่วนเต้าหู้อย่างนั้นนะ แต่อันนี้มันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามนะครับเมื่อเขามาเขียนอีเขาก็เต้านะครับเต้าก็ความหมายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับหมายว่า หมายว่าเท่าไหร่เท่า อย่างนั้นนะฮะเต้านะครับมา ในภาษาล้านนาเพิ่นอ่านว่าเต้านะครับ สิบดีบ่เต้าลูกสิบถูกบ่เต้าเมียนะครับอ่าก็เอาไปพิจารณากันนะครับ